บทคาถากระดูกเนี่ยอัศจรรย์มากนะคุณแม่ใครที่เป็นทุกวันเนี่ยคนที่เป็นกระดูกทับเส้นเนี่ยเห็นว่าเป็นกันเยอะมาก ไปที่ไหนเนี่ยในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยคิดว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนนะ กระดูกทับเส้นเนี่ย ทีนี้ผมสงสัยว่าจริงๆพอพอเจาะลึกไปมากๆไอ้คำว่ากระดูกทับเส้นเนี่ย มันหายได้ด้วยการถอดพิษออก อุปมานะครับ เหมือนงูกัด ถ้างูกัดขาพิษมันแล่นมามันปวดทั้งตัวเลย คนโบราณน่ะใช้ใช้สมุนไพรในการขน ถอนพิษหรือกินสมุนไพรหรืออะไรก็ได้แต่หรือเป่าดับพิษงู ความปวดจากพิษงูที่มันแล่นทั่วร่างกายมันก็คลายลง เนี่ยคนหลายคนไปหาหมอบอกว่าหมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น ผมทดลองในการใช้คาถาถอนพิษ และการดูดพิษออกจากร่างกายผมจะมีอีกศาสตร์หนึ่งนะเรียกว่าถอดไข่ถอนพิษ เอาไข่ต้มแล้วก็ เงินเหรียญเงินแล้วก็มีคาถาเป็นศาสตร์อีกดึงพิษว่าพระอาจารย์ปวดที่เข่าผมก็วนวน ดึงพิษออกความปวดหายเฉยเลย กระดูกทับเส้นที่เป็นมาสิบปีหาย ไม่ได้นวดนะครับ <laughs> ไปหาหมอนวดยังไงก็ไม่หายแต่พอเอาพิษออกมันหาย เนี่ย ฉะนั้นเคสเหล่านี้ครับหลังจากนี้ต่อไปคนป่วยจะเป็นครูของเรานะคุณแม่ คนป่วยเขาจะเป็นครูใหญ่เลยนะครับจะมาสอนเราเลยเราจะได้เห็น ประสบการณ์ที่สะสมมันจะโอ้อัดคาถานี่แรงไปคนป่วยรับไม่ได้นะ อย่าคิดว่าโอ้ยฉันจะสวดให้ทั้งวันโอ้โห พลังเนี่ยมันแรงมากถ้าธาตุขันธ์ของเขาอะรับไม่ได้เขาจะทรมานสุดๆเลยนั้นเอาแต่พอดีเอาวันนี้เอาเท่านี้ก่อนสักรอบหรือสองรอบ นะ อัดมากปวดก็เดิมอีกฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยท่านจะได้เรียนรู้